สวัสดีครับ ไก่เบตงหลงทุ่ง Channel นะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคย เราจะพาเพื่อนๆทุกท่านมาพบกับบรรยากาศ รอบๆบ้านของบ้านหลงทุ่งนะครับ ซึ่งในอีกอนาคตนะครับ เราอาจจะทำเป็นร้านอาหารร้านกาแฟแล้วก็เป็นฟาร์มที่ให้เพื่อนๆได้เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็จับจ่ายซื้อผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ อนาคตข้างหน้านะครับ วันนี้มาอัปเดตภายในรอบๆฟาร์มของเรานะครับว่าเราจะมีแผนทำอย่างไรต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เริ่มต้นโดยการพาไปดูกับนกกระจาบนะครับ เป็นรังนกกระจาบ ซึ่งเขามาสร้างรังที่ริมสระน้ำของเราทุกๆปีนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากเห็นนะครับ ว่านกกระจาบทำรังกันอย่างไรก็แวะมาเยี่ยมฟาร์มไก่เบตงหลงทุ่งของเราได้นะครับ วันนี้เราจะพาไปดูใกล้ๆเลยนะครับสำหรับนกกระจาบพวกนี้เขาก็มาสร้างรังที่รอบๆฟาร์มไก่เบตงของเราทุกๆปีนะครับ เราก็จะได้เห็นนกกระจาบเขาค่อยๆทำรังนะครับ แล้วก็ได้ดูว่า นกเขามีวิธีการในการทำรังของเขาอย่างไรนะครับ เราก็ได้นั่งมองดูนะครับ ก็เพลินตาไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับว่ารังนกกระจาบที่นี่เยอะแค่ไหนนะครับ เขาจะสร้างรังในที่ที่ไม่มีใครมารบกวนเขานะครับ ซึ่งเราปล่อยให้เขาสร้างรัง โดยที่เราไม่เคยไปรบกวนเขาเลยนะครับ อาจจะไปถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปเพียงเล็กน้อยนะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นการรบกวนเขาอย่างมากเท่าไหร่นะครับ ฟาร์มไก่เบตงก็ค่อนข้างรักษาความเป็นธรรมชาติให้ได้เยอะที่สุดนะครับ สำหรับมุมนี้ครับมุมรอบๆสระของเรานะครับก็ เราก็คิดว่าเราจะทำเป็นบ่อตกปลานะครับสำหรับให้ นักตกปลาเขามาตกนะครับ รอบๆสระของเรา ก็จะมีค่าคันเบ็ดเข้านะครับแค่นั้นแหละครับแล้วก็ หากใครสนใจจะ นำปลากลับไปกินที่บ้านก็ ชั่งออกไปได้นะครับ ขายในราคา ที่ต่ำกว่าตลาดนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันอีกทีนะครับว่าเราจะขายปลาในราคาเท่าไหร่นะครับ ครับดูกัน กว้างๆอีกทีนะครับสำหรับมุมสำหรับตกปลา ก็จะปรับปรุงบริเวณรอบสระนะครับให้สะอาด สามารถนั่งตกปลาได้นะครับส่วน เป็ดหรือห่านนะครับเดี๋ยวเราจะ ในช่วงที่เราเปิดเป็นบ่อตกปลาเราจะกักบริเวณนะครับให้เขาอยู่ภายในสวน ครับจะได้ไม่มารบกวน นักตกปลาทั้งหลายนะครับ เราจะทำเป็น ซุ้มบรรยากาศดีๆให้เพื่อนๆได้นั่งตกปลากัน เย็นๆสบายๆเลยนะครับ แค่บรรยากาศตอนนี้ก็ นั่งดูเต้าห่านโทเล้าน้อยของเรานะครับ กินพวก ผัก กินอะไรไปก่อนนะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ กิ่งไม้พาดคอ ช่วงนี้ก็จะมีเศษผักเหลือ ทิ้งทุกวันนะครับก็ เป็นอาหารอย่างดีให้ห่านตัวน้อยของเราเลยนะครับ นี่เขามองมาทางเราด้วยนะครับ ตอนนี้ห่านโทเล้าตัวใหญ่ก็อยู่ในสวนนะครับเขากินหญ้าอยู่นะครับ ส่วนพวกตัวเล็กๆนะครับยังไม่กล้าขึ้นจากน้ำเลยนะครับตอนนี้ ต้องใหญ่อีกนิดหนึ่งนะครับเขาจะเข้าสวนได้นะครับ ช่วงนี้ก็เอาน้ำเข้านาตลอดนะครับ เตรียมไว้สำหรับทำนาฤดูต่อไปนะครับ ส่วนที่เห็นนี้ก็ เป็นต้นข้าวนะครับ ซึ่งไม่ได้ปลูกนะครับ เป็นต้นข้าวที่เหลือจากการเก็บเกี่ยวแล้วเราปล่อยน้ำเข้านะครับ เขาก็จะโตได้นะครับ พวกนี้เป็นอาหาร เราสามารถเกี่ยวมาเป็นอาหารของพวกห่านได้นะครับ วันนี้ก็อากาศ ดีนะครับ ร้อนแต่ไม่ได้ร้อนมากนะครับ ก็ช่วงเย็นๆแล้วนะครับ บรรยากาศยามเย็นก็เอาอาหารมาให้ไก่นะครับ อาหารก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่เป็นข้าวเปลือกเม็ดยาวนะครับ ตอนนี้ก็กระสอบอยู่ ราคาอยู่กระสอบละ180 บาทนะครับ ก็ ใช้ได้อยู่ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับสำหรับข้าวเปลือกเม็ดยาว นี่ครับ เราก็เอาอาหารมาให้ไก่กินนะครับ ในช่วงเย็นๆ แล้วก็ภายใน ฟาร์มไก่ตอนนี้จะมีหญ้าขึ้นเยอะนะครับ ตอนนี้ช่วงกลางวันเขาก็ จะหาหญ้ากินนะครับ จิกกินยอดหญ้าไปนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มสารอาหารให้แก่เขานะครับ เดี๋ยวจะถ่ายนี่ครับ ตัวนี้เป็น อนาคตจะขึ้นมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ของฟาร์มไก่เบตงนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ลักษณะโครงสร้าง สูงใหญ่นะครับ นี่เป็นแม่พันธุ์นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์ที่เราใช้อยู่ในฟาร์มนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ อนาคตพ่อพันธุ์สวยๆของเรานะครับ หน้าสวยครับ หงอนแดง หนังแดงนะครับ แล้วก็โครงสร้างใหญ่ ส่วนพ่อพันธุ์หลักๆตอนนี้ก็นี่ครับ นี่พ่อพันธุ์ของเรานะครับ ใหญ่ครับ ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ รู้สึกว่าเจ้าถิ่นจะมาแล้วนะครับโอ้โห ฝูงห่าน แค่เขาเห็นเราแวบๆก็มากันเต็มแล้วนะครับ น้ำล้นละปิดน้ำก่อน ตัวเราอยู่ตรงนี้นะครับ ไอตัวน้อยก็ยังอยู่ในสระนะครับยังไม่ยอมขึ้นจากสระ นะครับ นี่ครับไก่ที่เป็นไก่เล็กที่เราขุนไว้ใน เล้าไก่นะครับ พวกนี้เป็นไก่ที่เราจำหน่ายนะครับก็เหลืออยู่เท่านี้แล้วนะครับเหลือไม่เยอะครับ ประมาณไม่ถึง20ตัวดีนะครับ ช่วงนี้ก็ไก่เบตงก็ค่อนข้างจะขายดีนะครับ มีคนนิยมชมชอบกันเยอะนะครับซื้อไปเลี้ยงกัน อยาก ชิมในรสชาตินะครับก็ซื้อไปขุนกันเองเลยนะครับ หรือว่าบางคนก็ซื้อไปเป็น เพาะพันธุ์นะครับสำหรับ ทำเป็นธุรกิจเสริมในอนาคตนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ ถ้า ชุดนี้ ขายไม่หมดก็น่าจะเหลือตัวนี้ไว้นะครับเป็นพ่อพันธุ์ต่อไปแล้วก็ เราจะคัดเลือกแม่พันธุ์สวยๆไว้สัก2ตัวนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ เราจะเลือกตัวที่โครงสร้างใหญ่แล้วก็ ขนดีนะครับหนังดีนะครับ เพื่อที่ว่า ไก่ของฟาร์มเราจะได้ไม่เป็นไก่ที่ตัวเล็กจนเกินไปนะครับ เราพยายามสร้างสายพันธุ์ให้ไก่ ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่เป็นรุ่น2เดือนนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับช่วงนี้ จะเน้นรับที่หน้าฟาร์มเป็นหลักนะครับเพราะว่าโควิดนะครับ มีปัญหาเรื่องการขนส่งนิดหน่อยแต่ก็ว่าบางจังหวัดก็ส่งได้นะครับ ไก่ช่วงนี้ก็จะสวยเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าไม่โดนฝนเลยนะครับ แล้วก็อาหารตอนนี้เราใช้เป็นข้าวเปลือกเม็ดสั้นหมดแล้วนะครับ ท่านสามารถนำไปเลี้ยงเป็น ครับไก่อินทรีย์อารมณ์ดีได้นะครับ อาหารจากธรรมชาตินะครับ บางท่านก็อาจจะให้พวกหยวกกล้วยสับก็ได้นะครับเป็นการเพิ่มโปรตีน ตัวเล็กๆจะเป็นตัวรุ่น1เดือนนะครับ ก็ตอนนี้เรา นำมารวมกันไว้กันนะครับ ในนี้เลย ครับสวยๆเลยนะครับ ช่วงเย็นๆก็มาให้อาหารไก่แบบนี้แหละครับ ชีวิต ง่ายๆนะครับ อย่าไปทำให้มันยาก นี่ครับช่วงนี้ก็ปล่อยหญ้าให้มันรกเลยนะครับ เพราะว่า อากาศร้อนนะครับ ต้องมีหญ้าไว้ให้เขาหลบแดดนะครับ เขาจะชอบหลบอยู่ตาม พงหญ้านะครับในช่วงกลางวัน แล้วก็หญ้าพวกนี้ก็เป็นอาหาร เสริมให้กับเขาด้วย เราก็ช่วงนี้เลยไม่ได้ตัดหญ้านะครับ ครับลากันด้วยบรรยากาศยามเย็นนะครับของฟาร์มไก่เบตงหลงทุ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆรู้ เรื่องราวของฟาร์มไก่เบตงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ คลิปหน้าจะมีอะไรใหม่ๆโปรดติดตามช่องไก่เบตงหลงทุ่ง Channel นะครับ ขอบคุณที่กดไลค์และเป็นกำลังใจให้ช่องไก่เบตงหลงทุ่ง Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ